สนุกคิด วิทยาศาสตร์ ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิด วิทยาศาสตร์นะครับเรายังคงอยู่กับซีรีส์ของกำเนิดจักรวาลตอนที่เท่าไหร่แล้วครับพี่แพท
แปดครับ
ตอนที่แปดแล้วนะครับโอ้โหหลังจากที่เราก่อกำเนิดดาวฤกษ์ขึ้นมาได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ก่อนที่จะไปเป็นดาวเคราะห์ต่อไปเนี่ยเราต้องพูดถึงจุดจบของดาวฤกษ์ก่อน เอ๊ะดาวฤกษ์เพิ่งเกิดเองแล้วดาวฤกษ์จะมีจุดจบแล้วเหรอ
อืม
ใช่ไหมฮะ น้องๆหลายคนรวมไปถึงน้องพีทด้วยน้องแพทด้วย หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่า ดาวแต่ละดวงเนี่ยยกยกตัวอย่างดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยนะฮะ มีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจุดสิ้นสุดด้วยเหรอเคยคิดไหม
เออเคยคิด
คนสมัยโบราณเนี่ยเขาคิดว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเปรียบเสมือนกับแบบว่าเป็นดาวที่สุกสว่างสดใสแล้วก็จะยังคงอยู่แบบนั้นตลอดไปอ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตอย่างสมมติคนที่เป็นคนสมัยโบราณใช่ไหมเขาเกิดขึ้นมา
อืม
เขาก็เจอดวงอาทิตย์ เขาอยู่จนกระทั่งเขาเสียชีวิตไปคนรุ่นหลังขึ้นมาก็ยังเจอดวงอาทิตย์อยู่ก็บอกเล่าเล่าขานกันมาอยู่กันมาหลายชั่วอายุคนจนกระทั่งทุกคนคิดว่าดวงอาทิตย์เนี่ยไม่มีวันจากเราไปแน่นอน
เป็นอมตะ
ใช่ไหมเป็นอมตะไปเลย
ใช
ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วดวงอาทิตย์มีอายุขัยครับ
่
แปลว่าน่าจะเป็นพันพันหมื่นหมื่นปีเลยใช่ไหม
อืม
โอ้โห พันพันหมื่นหมื่นปีได้นะแต่ใส่ล้านเข้าไปด้วย
นะใส่ร้าน
เป็นหมื่นล้านปีเลย
อืมื
อ มดวงดวงอาทิตย์หรือว่าดาวฤกษ์แต่ละดวงนะครับจะมีอายุไขมากน้อยแค่ไหนจะอยู่ได้ยืนยาวมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับขนาดของดาวฤกษ์นั้นให้ทายเล่นๆให้น้องพีชกับน้องแพททายนะครับว่า ดาวฤกษ์ดวงใหญ่หรือดวงเล็ก อันไหนอายุยืนกว่ากัน
อ่าเพชรไทยก่อนเลย
อ่าให้ทาย
ดวงเล็ก
ดวงเล็กอายุยืนกว่าเดี๋ยวค่อยถามเหตุผลพีชคิดว่าไงครับเราจะเหมือนเขาไหม
อืม
คุณลองคิดดู
ดวงใหญ่
เอาในมุมดวงใหญ่ต้องอยู่ได้นานกว่าเพราะมันใหญ่กว่า
อาจจะผิดก็ได้
ถูกไหม อ่าอาจจะผิดก็ได้แต่คิดไปคิดมาเนี่ยฝั่งพีทก็มีโอกาสจะถูก เพราะว่าถ้าดาวฤกษ์เนี่ยดวงใหญ่ๆแสดงว่ามีเชื้อเพลิงเยอะมากมีมวลมหาศาลแล้วก็มีปฏิกิริยาฟิวชั่นมหาศาลเลย
มีเหรอ ใช่
อาจจะอยู่ได้นานก็ได้อาจจะอยู่ได้นานดวงเล็กมันก็เชื้อเพืลิงน้อย
อ ม
มันอาจจะหมดเร็วก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่จริงๆแล้วคำเฉลยนะครับ ดาวฤกษ์ที่มีขนาดเล็กจะมีอายุยืนยาวนานกว่าดาวฤกษ์ที่มีขนาดใหญ่
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไร เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าดาวฤกษ์ขนาดใหญ่เนี่ยมันมีพลังงานในการฟิวชั่นสูงมาก ทุกครั้งที่มันฟิวชั่นแล้วมันก็เกิดการปลดปล่อยพลังงานออกมาเนี่ยมันสูญเสียส่วนที่เป็นแร่ธาตุที่ใช้ในการฟิวชั่นอย่างไฮโดรเจนหรือฮีเลียมเนี่ย
ทำไมพี่ไม่นึกเนี่ย
มันเผาผลาญฮีเลียมกับไฮโดรเจนเป็นปริมาณสูงมากอะ
จริงด้วย
ส่วนดวงเล็กๆเนี่ยทำไมเขาถึงอยู่ได้นานรู้ไหมฮะ
เพราะมันระเบิดเบาไง
ใช่มันเบิดระเบิดเบาๆมันเหมือนกับรถเครื่องยนต์เล็กๆถึงแม้จะมีถังน้ำมันนิดเดียวแต่ก็วิ่งได้ไกลเพราะว่ากำลังน้อยๆแต่ว่าค่อยๆวิ่งไปทีนี้ ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยที่อยู่ใน solar system เนี่ยนะฮะน้องแพนน้องพีทคิดว่าเขาดวงใหญ่แค่ไหนถือว่าเป็นดาวดวงใหญ่หรือไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็ก
โอ้โห
ใหญ่
ใหญ่เพราะอะไรถ้าเทียบกับโลกใช่ไหม
ครับ ครับ
เทียบกับโลกนี่ดวงดวงอาทิตย์สมมติสมมติดวงอาทิตย์ลูกเท่านี้นะ โลกเราลูกเท่านี้อย่างนี้ถือว่าดวงอาทิตย์เป็นดาวดวงใหญ่ไหมครับเป็นดาวฤกษ์ดวงใหญ่ไหมครับ
โอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่ไหมครับถ้าไปเทียบกับดาวฤกษ์ที่มีอยู่ในกาแล็กซี่ต่างๆที่เราส่องเข้าไปด้วยกล้องโทรทัศน์อวกาศเห็นเนี่ย เราจะค้นพบว่าดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยเป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดเล็กมาก
อืม เล็กมากเหรอ
ต้องใช้คำว่าเล็กมากเลย
นะ
อืม
คือมีดาวฤกษ์ที่ดวงใหญ่กว่าเราเนี่ย เป็นแปดเท่าสิบเท่า เป็น
อ๋อใช
หลายสิบ่เท่าเป็นร้อยเท่า
มันมี
เยอะมากพอดวงอาทิตย์ของโลกเรานะครับมีขนาดที่ถือว่าเล็กถ้าเทียบกับคนอื่น เรามาเรามาทายอายุของดวงอาทิตย์เราครับ
อ่า
เรื่องกันนะ
เราลองคิดว่าถ้าถ้านักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณได้ ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยจะมีอายุยืนยาว สักประมาณ แค่ไหนใบ้ให้ เกือบเกือบหนึ่งหมื่นล้านปี
เกือบเกือบใช่ไหม
ครับ
อืมแพทต้องนึกละ
เป็นไงเป็นไง
อ่า
แพทว่า
ทายมา
พี่นึกออกแล้ว
แปดจุดหกสามสอง
โหมีจุดหกสามสองด้วยโอ้ชอบชอบความใส่จุดทศนิยมอ่ะยังไงครับคุณคิดว่าเท่าไหร่ครับ
แปดพันสี่ร้อย
อ่ะแปดทั้งคู่แปดจุดจุดทั้งคู่ทุกคนคิดว่าทั้งสองคนคิดว่ามีจะมีอายุประมาณ
ล้าน
แปดพัน กว่าล้านปีใช่ไหมครับใกล้เคียงมากๆนะ
อืมแปดพันสี่ร้อยหรือไม่ก็หกร้อย
ใกล้เคียงมากๆครับ ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยจะมีอายุประมาณ เก้าพัน ล้านปี
โอ้ผิดอีกแล้ว
นะครับแล้วก็ในการคำนวณจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่หลักการคำนวณแล้วก็เป็นการคาดคะเนเพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์ของเราอาจจะมีอายุจริงๆไปถึงระดับ หนึ่งหมื่น ล้านปีก็เป็นได้ทีนี้พอเรารู้ว่าดวงอาทิตย์มีอายุจำกัด
ใช่
สิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้เพิ่มขึ้นมาเอ๊ะ แล้ว ดวงอาทิตย์เราจากอดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วอะ
อ่า
จริง
นั่นไงพี่
เขา
ด้วย
ตอบ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อืม
ใช่ไหม
อันนี้แพท
เราเริ่มคิดแล้วนะอายุเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหม เขาต้องมีอายุมาสักประมาณหนึ่งแล้วแหละแล้วเขาจะเหลืออีกเท่าไหร่เราจะได้รู้ว่าดวงอาทิตย์จะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน
ห้า สี่พันหกร้อยล้านปี
โอ้โหอันนี้ไปเห็นใน
ก๊อป
Google มาแน่เลย
อะไรอ่ะ
ของแพทรู้สี่พัน หกร้อยสิบสองล้าน
โอ้โห
ไม่เออนั่นแหละ
มีตัวเลขหลักหน่วยเลยอะ สุดยอดมากๆเลยนี่ขิงขิงขิงดูแววตาขิง <laughs> โลกเราหรือดวงอาทิตย์เราเนี่ยมีอายุมาประมาณ สี่ห้าพันล้านปีละ แสดงว่าเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ
ห้าพันล้าน
ถ้าเกิดตอนนี้ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์อายุสี่พันล้านปีก็จะเหลืออีกห้าพันล้านปีแต่ถ้าเกิดอายุห้าพันล้านปีก็จะเหลืออีกสี่พันล้านปี
เหลือประมาณห้าพันล้านปี ใช่เหลือประมาณ สี่ห้าพันล้านปี
แต่
อือฮึ
โดยเฉลี่ยโดยประมาณเวลาดาวฤกษ์มันหมดอายุมันจะเกิดยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนเนี้ย แพทว่า
ครับ
มันจะต้องเกิดการระเบิดแบบตูมเหมือนใน simulation ที่แพทเคย
พีทคิด
อ่
เล่น
ว่ามันจะขยายตัว
า จะขยายตัวแหม
อืม
ทั้งสองคนพูดเนี่ยมีสิ่งที่ทั้งสองคนพูดอยู่ในนั้นหมดเลยอันดับแรก ดวงอาทิตย์เนี่ยคือการฟิวชั่นของก๊าซใช่ไหมครับที่เป็น สนามความโน้มถ่วงฟิวชั่นบีบกันเข้าไป
อือฮึ
ทุกวันนี้ดวงอาทิตย์ที่ยังเป็นดวงอยู่อย่างนี้ได้เนี่ยแล้วก็ไม่สลายหายไปไหนเพราะว่าสนามความโน้มถ่วงกับแรงพลังงานผลักออกของฟิวชั่น มัน balance กันอยู่สิ่งที่จะทำให้มันเปลี่ยนไปได้ก็คือเชื้อเพลิงหมดพอเชื้อเพลิงหมดเกิดอะไรขึ้นอ่าเชื้อเพลิงหมดก็
เอิ่ม
ดวงอาทิตย์เนี่ยคือสนามความโน้มถ่วงเนี่ยเขาก็จะดูดทุกอย่างเข้าไปสู่ศูนย์กลางเขาอยู่แล้ว
อ้าว
ถ้าไฮโดรเจนฟิวชั่นกันจนหมดเหลือแต่ฮีเลียมเขาก็จะดึงฮีเลียมเข้าไปฟิวชั่นกันต่อดวงอาทิตย์ก็จะมีอุณหภูมิสูงมากขึ้นก็จะขยายตัวเป็นดาวยักษ์แดงดาวยักษ์แดงคือดาวฤกษ์ที่กำลังจะหมดเชื้อเพลิงแล้วก็ฟิวชั่นด้วยของที่เหลืออยู่แล้วไม่ใช่เชื้อเพลิงที่แท้จริงแล้วมันก็ขยายตัวด้วยอุณหภูมิของมันเยอะขึ้น ขยายออกมาจนกระทั่งเป็นสีแดง
อืม
พอเป็นดาวยักษ์แดงมากๆเข้าหมดเชื้อเพลิงอีกคราวนี้ฮีเลียมก็ไม่มีแล้วเหลือแต่ออกซิเจนกับคาร์บอนก็ฟิวออกซิเจนฟิวคาร์บอนมันจะหดตัวกลับเข้าไปเผาจนไม่รู้จะอะไรจะฟิวแล้วจนกระทั่งกลายเป็นธาตุเหล็ก ธาตุโลหะแล้วอะ
อืม
เชื้อเพลิงทั้งหมดกลายเป็นโลหะแล้วเนี่ย มันก็จะฟิวไม่ได้แล้วก็จะเกิดการยุบตัวอย่างรุนแรงของโลหะ จนกระทั่งเกิดเป็นดาวนิวตรอน
โอ้
งั้นแสดงว่ามันก็จะร้อนมากเลยใช่ไหม
นั่นเลย
ดาวนิวตรอนนี่ร้อนกว่าดาวยักษ์แดงเพราะอะไรรู้ไหม ร้อนที่สุดคือสีขาวจากสีแดงกลายเป็นสีฟ้าแล้วก็สว่างมากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นสีขาวแล้วก็มีขนาดเล็กลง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 เรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายสนามความโน้มถ่วงชนะทุกอย่างแล้วไม่มีพลังงานให้ปลดปล่อยออกมาแล้ว
นั่นไง อือฮึ
จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าโนวาโนวาคือการปลดปล่อย พลังงานที่เหลือหรือว่าของแร่ธาตุที่เหลือทั้งหมดพุ่งออกมา
อืม
ถ้า ดาวดวงนั้นมีขนาดและมวลมากพอและมีสนามความโน้มถ่วงที่มีพลังมากพอ เขาจะยุบตัวเองลงไปจนกลายเป็นหลุมดำ
นั่นไงแต่ดวงอาทิตย์เราน่าจะไม่มีแรงพอหรอก
อ๋อ มันก็ยุบ ลงกลาย
แต่ไม่ใช่
มั้ง
เป็นหลุม
ทุกดวงที่จะกลายเป็นหลุมดำได้อาจจะจบแค่โนวาฟึบแล้วก็สลายหายไปเลยหรือตอนเป็นยักษ์แดงอยู่ถ้าเชื้อเพลิงหมดจริงๆแล้วไม่สามารถฟิวอะไรต่อได้แล้วก็โนวาไปเลย
ดำ
เราก็จะได้เห็น จุดสิ้นสุดของดาวฤกษ์นะครับแล้วดาวฤกษ์สิ้นสุดเสร็จแล้วเขาก็จะคายพลังงานและคายสสารออกมานะครับสุดท้ายก็วัตถุดิบเหล่านี้ก็จะกลายเป็นวัตถุดิบสำหรับดาวฤกษ์รุ่นถัดไปแล้วก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์ใน generation ต่อมานะฮะเพราะว่าพอเขาฟิวไปเนี่ยนะได้อะไรมามั่งเนี่ยได้ฮีเลียมได้คาร์บอนได้ออกซิเจนได้โลหะ
อืม ไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนมีอยู่แล้วแต่ได้อย่างอื่นมาด้วยคราวนี้จะกลายเป็นดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ได้แล้ว
อ๋อ ดาวเคราะห์
เป็นดาวเป็นดวงดวงได้แล้วนะครับอ่ะสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้ตอนที่แปดจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเล่าต่อในตอนที่เก้ายังมีเรื่องราวอีกยาวมากๆนะครับ